ไตรปิฎกธรรมทางสายกลาง ในเช้าของวันที่ 21 สิงหาคม พ.ศ. 2563 ณ สวนธรรมมิกราช ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอกราบนอบน้อมเฝ้าทูลถาม ถึงเรื่องของการ พิจารณา ให้รู้แจ้งรู้ตื่น ตามสภาวะความเป็นจริง ของทุกสรรพสิ่ง ให้เห็น ทุกสรรพสิ่ง ที่มีอยู่เป็นอยู่ เหล่านั้น ว่าสิ่งเหล่านั้น เป็นเพียงแค่ ภาพมายา เรา จะได้ไม่ต้องลุ่มหลง และจมอยู่กับ มายาทั้งหลาย เพราะว่า ลูกเห็นว่า พยามาร แห่งภาพมายา เขาก็ทำงาน ปกคลุม ดวงจิตทั้งหลาย ให้ลุ่มหลงอยู่ใน ภาพมายาต่างๆเมื่อเราหลงในมายาต่างๆเราก็จะไม่รู้ตามความเป็นจริง แล้ว มารแห่งความยึดติด มารแห่งความห่วงใย มาร ทั้งหลายที่เป็นลูกน้องแห่งมาร ของมายาทั้งหลาย ก็จะครอบงำ ทำให้เราหลงอยู่ ทุกข์อยู่ จมอยู่ กับสิ่งสมมุติทั้งหลาย ลูก จึงจะขอถึงพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมเรื่องนี้ ให้ลูกได้พิจารณา ได้ฟังและน้อมไปเผยแผ่ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ เพราะว่า2-3 วันที่ผ่านมา ลูกเห็นมารเหล่านี้ เคลื่อนไหว และปกคลุมจิต แต่จิตของลูก สงบนิ่ง เห็นตามความเป็นจริง จึง ไม่ถูกมารเหล่านี้ ครอบงำได้ แต่ลูก ก็ปรารถนาที่จะเรียนรู้ สภาวะเหล่านี้ อย่าง ละเอียดอ่อนและสามารถนำไป อธิบายธรรมแสดงธรรมนี้ ให้ผู้อื่นได้รู้ตาม เห็นตามด้วย พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จง น้อมจิตตั้งใจ ให้จิต ให้ใจของลูกนั้น ตั้งมั่นเสียก่อนนะพระยาธรรม คลายความคิดความกังวลทั้งหลายทิ้งไปลูก คลายร่างกายจิตใจ คลายทุกอย่าง แล้วก็ให้ จิตของลูกนั้น ตั้งไว้ที่อารมณ์ แห่งความนิ่งเฉย นิ่งเฉย โดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องคิดอะไรทั้งหมด ความอยากรู้ ก็วางเอาไว้ ความรู้แล้วจะถูกจะผิดก็วางเอาไว้ วางทุกอย่างว่างทุกอย่างลูก ทำจิตของตนให้เป็นกลาง ทำจิตของตนนั้น ให้สงบตั้งมั่น พระยาธรรมเอ่ย ผ่อนคลายร่างกายจิตใจ ให้เหลือเพียงแค่ อารมณ์แห่งความนิ่งเฉย และทรงอารมณ์ความนิ่งเฉยนั้น ให้เห็นความเบาความสบายเกิดขึ้น น้อมความเบาความสบายความว่างนั้น เข้าสู่ศูนย์กลางกาย น้อมพลังที่เย็นสบาย เข้าสู่ศูนย์กลางกาย พลังเย็นเย็น พลังแสงสว่าง น้อมเข้าสู่ศูนย์กลางกาย ตั้งจิตให้สงบ ชาร์จพลังของจิตให้เติมเต็มให้ได้ก่อน เมื่อเรานี้ ชาร์จพลัง จนเต็มแล้ว ก็เกิดความ เย็นสบาย ก็เกิดความนิ่งเฉยความเบาความว่าง จนจิตของเราสงบตั้งมั่น ไม่มีความคิดปรุงแต่งเข้ามาเจือปน ไม่มีอะไรทั้งนั้น มีแต่ความเบาความสบายเกิดขึ้นแล้ว ลูกจึงค่อยๆพิจารณา ด้วยปัญญาอันรู้ตื่นแตกฉาน ให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงเช่นนี้เถิดว่าการที่เรานี้ ฝึกฝนจิตของเรา ให้วางเฉย ให้นิ่งให้เบาสบาย ให้จิตได้พักผ่อน ปราศจากความคิดปรุงแต่ง ปราศจากการยึดถือในสิ่งต่างๆ จิตของเราก็แยกออกมา ตั้งมั่นสงบสว่างไสว เมื่อจิตของเราแยกออกมา ตั้งมั่นสว่างไสวเช่นนี้ เราก็จะเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่า ทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามเหตุของมัน เหตุก็เป็นเหตุในโลกสมมุติ ผลก็เป็นผลในโลกสมมุติ สิ่งที่ดับไป ก็คือสมมุติเท่านั้นที่ดับไป กายทั้งหลาย เป็นของไม่เที่ยงแท้ เป็นของที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตาม ผลของกรรมส่งผลมาให้เกิด และกรรมทั้งหลาย ก็ไม่เที่ยงแท้ เมื่อทำกรรมใดไว้ มากน้อยเพียงใด ดีชั่วยังไง ผลของกรรมนั้นๆก็ส่งผลมา ให้เกิดให้เป็นไปตามผลตามเหตุนั้น เมื่อหมดเหตุ ผลก็ดับไป และกรรมทั้งหลาย ก็ก่อเกิดขึ้น เพราะว่ามีอำนาจ แห่งเชื้อของกิเลสตัณหา ความหลง ความไม่รู้ตามความเป็นจริงครอบงำจิตอยู่ จิตจึงหลงไปรักไปโลภไปโกรธไป จิตจึง อยากได้ ไม่อยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากมีสิ่งนั้นอยากมีสิ่งนู้น จึงเกิดความต้องการ และดิ้นรนขวนขวาย สร้างเหตุคือกรรม และก็ตามรับผลของกรรม แต่แท้ที่จริงแล้ว สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา จิตที่ถูกอำนาจแห่งกิเลสตัณหา ครอบงำไม่รู้ตามความเป็นจริงก็เลยหลงเพลิดเพลินไป กับโลกสมมุติใบนี้ เพราะว่าถูกเชื้อกิเลสตัณหาครอบงำพาเอ้ยสร้างกรรมเลยยึดกรรมเป็นของตน ทำให้ต้องรับผลของกรรมจึงต้องยึดผลของกรรมเป็นตน แล้วก็หลงต่อไปสร้างกรรมต่อไปถูกครอบงำต่อไป เกิดดับเกิดดับอยู่ร่ำไปในโลกสมมุติ เมื่อจิตของเราตั้งมั่นดีแล้ว เราก็จะรู้ตื่น เห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้ เมื่อจิตของเรารู้ตื่นเห็นตามความเป็นจริง จิตของเรา ก็จะ เกิดความ สงบเกิดความสว่างไสว และไม่ถูกอำนาจแห่งกิเลสตัณหาครอบงำ ไม่ถูกอำนาจกรรมหรือผลของกรรม ครอบงำได้ เราก็จะอยู่อย่างผู้รู้ตื่น ทีนี้เราก็จะเห็นว่าสิ่งทั้งหลาย เป็นเพียงแค่มายาสมมุติขึ้นมา เป็นภาพมายาเป็นของที่ไม่มีอยู่จริง รูปร่างกายนี้ ก็เป็นมายา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สังขาร วิญญาณ หรือว่าเวทนา หรือว่าสัญญา ทุกสิ่งที่อยู่ในรูปนี้รวมแล้วเป็นขันธ์ห้า สิ่งเหล่านั้นก็คือ มายา เพราะมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่ สมมุติเป็นสมมุติดำเนินไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป รูปทั้งหลายเป็นมายา เวทนาทั้งหลายทั้งสุขทุกข์ทางกายทางใจ ก็เป็นเพียงแค่มายา แห่งเวทนา สัญญาก็เป็น เพียงแค่มายาแห่งสัญญา ที่จำได้หมายรู้จดจำเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็เป็นเพียงแค่มายาแห่งสัญญา สังขาร ปรุงแต่งนึกคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเพียงแค่มายาแห่งสังขาร เมื่อมันปรุงแต่งเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไป วิญญาณรับรู้ ผ่านหูตาจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นเพียงแค่มายา มายาแห่งกอง ทั้งห้าคือขันธ์ห้ากองนี้ คือมายาทั้งสิ้น จิตเราเป็นผู้ดูอยู่ จิตเราเป็นผู้รู้อยู่เห็นอยู่ จึงเห็นมายาเหล่านี้ เป็นเพียงแค่สิ่งที่หลอกให้จิตของเรา หลงอยู่จมอยู่ทุกข์อยู่ไม่รู้จบสิ้น และสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเราจงรู้ตื่น อย่าไปเพลิดเพลินลุ่มหลง ตกเป็นทาสของมายาเหล่านี้ จิตจงเป็นนาย กายนั้นจงเป็นบ่าวจิตจงพากายสร้างและทำสิ่งที่เกิดประโยชน์ เพื่อที่จะได้ไม่ติดหนี้เวรหนี้กรรม สร้างแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เกิดประโยชน์ แล้วในที่สุดก็อยู่เหนือ ทั้งการทำสิ่งต่างๆทั้งหมดด้วยการรู้ตื่น พระยาธรรมเอ่ย เมื่อเราฝึกจิตของเรานี้ ให้แยกออกมา ให้วางเฉยให้รู้ตื่นเราย่อมเห็น มายาทั้งหลายชัดเจนเช่นนี้ลูก เมื่อเราเห็นชัดเจนเช่นนี้แล้ว ย่อมไม่มีสิ่งใดหลอกลวงครอบงำเราได้ลูก จิตเราย่อมรู้ตื่นรู้ตามความเป็นจริง ลูกเอ๋ย การที่เราฝึกจิตให้นิ่ง ฝึกจิตของเราให้วางเฉยให้ทรงสภาวะแห่งความรู้ตื่นตามความเป็นจริง ย่อมจะช่วยให้เรา เห็นทุกอย่างตามสภาวะ ความเป็นจริงของสมมุติทั้งหลาย เราย่อมรู้ดีว่า มายาแห่งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นมายา ทุกสิ่งนั้นเป็นเพียงแค่ของหลอกตาหลอกใจ จิตของเรารู้ตื่นรู้เท่าทันแล้ว ก็เลยไม่หลงเพลิดเพลินไปกับสิ่งใดๆอีกต่อไป จิตจึงตั้งมั่นสงบ อยู่เหนือมายาทั้งหลาย เมื่อลูกนั้นฝึกฝนตน จนอยู่เหนือมายาทั้งหลายได้ ลูกจึงฝึกฝนตน ให้สามารถที่จะ อยู่เหนือ ความยึดติด ความลุ่มหลง อยู่เหนือ การพัวพันมัวเมาอะไรอาวรณ์กับสิ่งใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ลูกจึงเป็นผู้ อยู่อย่างรู้ตื่นรู้แจ้งตามความเป็นจริง ไม่เคลิ้มทุกข์ตามสิ่งใดไม่เคลิ้มสุขไปตามสิ่งใด จิตนั้นแบ่งแยกออกจากมายาทั้งปวงได้โดยรู้ตื่น โดยไม่คลุกเข้าและไม่ถูกครอบงำอีกต่อไป เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม การฝึกจิตให้นิ่งเฉย แยกจิตออกจากกาย แยกจิตออกจากใจ ให้จิตนั้นได้พักผ่อน ให้จิตได้ชาร์จพลัง แห่งความรู้ตื่นสู่จิตของตน ให้จิตได้ถอยออกมาอยู่เพียงลำพัง ชาร์จพลังเติมพลังให้เต็ม แล้วให้จิตนั้นได้พิจารณา รู้แจ้งเห็นตามมายาทั้งหลายอย่างรู้ตื่น จิตย่อมอยู่เหนือ มารแห่งมายามารแห่งสมมุติทั้งปวง เมื่อจิตอยู่เหนือมารแห่งมายา ความลุ่มหลงในเล่าจะครอบงำให้ทุกข์ให้จมอีกต่อไปได้ พระยาธรรมเอ่ย และที่ลูกนั้นได้เห็นว่า ลูกนี้ สามารถที่จะอยู่เหนือกิเลส อยู่เหนือตัณหา อยู่เหนือมายาแห่งการปรุงแต่งต่างๆก็เพราะว่าจิตของลูกนั้น ได้ฝึกฝนจนจิตนั้น เข้าถึง ความวางเฉยรู้ตื่นแห่งจิต จิตจึงเห็นและรู้เท่าทันทุกอย่างว่าเป็นเพียงแค่ มายาทั้งนั้นเลย พระยาธรรมเอ่ย การฝึกจิตฝึกตนนั้นให้แยกออกจากกาย แยกออกจากความรู้สึกนึกคิดเกิดใจ แยกออกเช่นนี้อยู่บ่อยๆจึงเป็นสิ่งที่เกิดผลเกิดประโยชน์แก่ตนมากลูก เพราะจะทำให้ลูกทั้งหลาย เห็นและรู้เท่ารู้ทัน มายาสิ่งทดสอบต่างๆทั้งหลาย ค่อยๆฝึกไปลูก แรกๆนั้นเราอาจจะแยกแทบไม่ออก พอบ่อยๆไป เดี๋ยวเราก็จะแยกจิตออกจากกายออกจากใจความรู้สึกต่างๆได้ พอบ่อยๆเข้า เราก็จะเห็นการทำงานในระบบของ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การทำงานของร่างกาย การทำงานของใจคือความรู้สึกต่างๆและเราก็จะเห็นชัดเจนว่า จิตก็คือผู้รู้ผู้ดูผู้เห็น เห็นแจ้งตามความเป็นจริงแต่ไม่น้อมเข้าสู่ตน นานๆไปเราก็จะเห็นชัดเจน และสามารถที่จะ ควบคุมทุกอย่าง ไม่ให้กระทบเราได้นานๆไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราก็จะอยู่เหนือสมมติทั้งหลายเหล่านั้นยังรู้ตื่นตลอดเวลา ถึงเวลานั้น เราก็จะเป็นผู้มีชัยชนะเกิดขึ้นนั่นแหละลูก พอจะเข้าใจบ้างแล้ว หรือยังเล่าพระยาธรรมเอ่ย จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ หากว่าเราฝึกจิตของเราให้รู้ตื่น เราก็จะตื่นรู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง เมื่อเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง เราก็จะเห็นสมมุติทั้งหลาย ที่มันเป็นเพียงแค่มายา หลอกตาหลอกใจ หลอกให้เราลุ่มหลงไป เราจะเห็นตั้งแต่เหตุผลหรือสิ่งที่ดับไป เห็นความไม่เที่ยงแท้ การเคลื่อนไหว ของระบบร่างกาย ระบบจิตใจ การเคลื่อนไหวของทุกสิ่ง เราจะเห็นแจ้งตามความเป็นจริง และไม่ลุ่มหลงอีกต่อไป มารแห่งมายา มารแห่งความลุ่มหลงทั้งหลาย ก็จะครอบงำเราไม่ได้ ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ วันนี้ ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ